สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกสูตรนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างแม่นๆนะครับให้1สูตรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1นะครับบวก10ท้ายครั้งที่2บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1มาดูย้อนหลังงวดแรกนะ สูตรคำนวณได้890นะครับแล้วเลขท้าย2ตัวล่างออก63ก็เอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับนี่เอา6บวก3ได้9ดังนั้น งวดแรกจะเข้าที่แต้ม9นะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดต่อมานะครับคำนวณได้4 5 6 2ตัวล่างออก3 1 3บวก1ได้4เข้าที่แต้ม4งวดต่อมาคำนวณได้3 4 5นะครับ2ตัวล่างออก5 8 5บวก8ได้13เข้าแต้ม3งวดต่อมานะครับสูตรคำนวณได้2 3 4 2ตัวล่างออกเบิ้ล7 7นะครับ7มาบวก7ได้14เข้าที่แต้ม4งวดต่อมานะครับสูตรคำนวณได้7 8 9 2ตัวล่างออก6 1 6บวก1ได้7เข้าที่แต้ม7งวดต่อมาคำนวณได้3 4 5นะครับ2ตัวล่างออก8 7 8บวก7ได้15เข้าแต้ม5เอางวดต่อมาคำนวณได้0 1 2นะครับ2ตัวล่างออก3 7 3บวก7ได้10แต้ม0แล้วก็งวดต่อมาคำนวณได้2 3 4 2ตัวล่างออกเบิ้ล2 2นะครับ2บวก2ได้4เข้าแต้ม4นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้6 7 8 2ตัวล่างออก5 7ออก5 2นะครับโทษที5 2บวกกันได้7นะ5บวก2ได้7เข้าแต้ม7ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดสูตรคำนวณได้6 7 8ตัวเดิม แล้วเลขท้าย2ตัวล่างออก1 6อันนี้คือ2ตัวล่างงวดล่าสุดนะครับ เอา1บวก6 1บวก6ก็ได้7เข้าแต้ม7ตัวเดิม มาถึงแนวทางในวันนี้นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างสูตรใหม่ที่ผมนำมาฝากนะครับ ใช้หลักพันนะครับเลข7บวกหน่วยบนเลข6บวกหน่วยล่างเลข6บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข6บวก10หน้าครั้งที่1เลข9บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข4บวก10ท้ายครั้งที่1คือเลข8บวก10ท้ายครั้งที่2คือเลข6บวก3สูตรจะบวก3คงที่ เท่ากับ 7ในบวก6ได้13 13บวก6ได้19 19บวก6ได้25 25บวก9ได้34 34บวก4 38 38บวก8 46 46บวก46นับได้52 52บวก3 55ได้เลข5เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก1บวก1ดังนั้น5บวก1ได้6 6บวก1ได้7จะต้องได้แต้ม5 6 7นะครับ งวดใหม่5 6 7ตัวไหนจะมานะครับท่านผู้ชมลองเอา10ล่างที่ตัวเองชอบบวกกับหลักหน่วยดูนะครับ ใครชอบเลขไหนเนาะ ซึ่ง2ตัวล่าง โค้งสุดท้ายที่ผมลงให้นะครับ2ตัวล่าง4ชุดตรงโค้งสุดท้าย ผมไปเน้น25นะครับ25เนี่ย บวกกันมันจะได้7นะครับ25บวกกันมันก็จะได้แต้ม7 26บวกกันได้แต้ม8 76บวกกันได้13 75ได้12ดังนั้น25ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ ตรงแต้มรวมนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับถ้า10ล่างหน่วยล่างเกิดมันไม่ใช่2สูตรนี้มันก็อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับแต้มรวมก็ต้องดูว่ามันจะเข้าไหมแต่ผมว่ามันน่าจะมีนะครับ5 6 7นี่นะครับ ซึ่งสูตรมันจะชนที่แต้ม7ค่อนข้างเยอะนะครับสูตรจะชนที่แต้ม7ค่อนข้างเยอะ แต่จะมาตัวไหนก็ต้องรอดูนะครับสมมุติว่าถ้ามาแต้ม7นะครับ สมมุติว่ามาแต้ม7อย่างที่ผมคาดการไว้นะครับจะมี07 07 16นะครับ25 34นะครับแล้วก็34 52 61 70 8 8 9 1 2 3 4 5นะครับ ถ้าเกิดออกมาแต้ม7 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบนะครับ ถ้าออกแต้ม5นะครับ แต้ม5มี05นะครับ14 2 3 0 1 2 3 4 5 6 9แล้วก็ 7 8 1 2 3 4 5นะครับ ถ้าเกิดออกแต้ม5ก็คาดว่าจะอยู่ประมาณ5ตัวนี้แต่ตัวเลขผมว่าก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับใน5ตัวนี้ยังสู้แต้ม7ไม่ได้นะครับถ้าเป็นแต้ม อันนี้เป็นแต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม6เหลือแต้ม6สมมุติถ้าเป็นแต้ม6ล่ะนะครับ ถ้าเป็นแต้ม6จะมี06 15นะครับ24 24 33 3 0 1 2 3 4 5 6 7 9 8 8นะครับ ถ้าเป็นแต้ม6นะครับ ดูตัวเลขก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็มี24 79พอเข้าท่าหน่อยเนาะ ถ้าเป็นแต้ม6นะครับมี24 79ที่สวยนะครับ หรืออาจจะเป็น06ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เพิ่งจะออก16ไปนะครับแต่เพิ่งจะออก16ไปก็ ไม่น่าจะออก06นะ แต่ก็ไม่แน่นะมัน อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับ แต่ตัวเลขที่ผมชอบก็คือผมชอบ25นะในแต้ม7นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับถ้าสูตรนี้หลุดมันก็อาจจะเป็นตัวอื่นเหมือนกันนะครับ ถ้าสูตรมันหลุดก็อาจจะเป็นตัวอื่นนะ ก็ต้องรอดูในช่วงเย็นนะครับ คำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้เทียบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะสูตรผมก็อาจจะแจกลงให้เรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลานะครับไม่ติดงานไม่ติดธุระนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ รอดูช่วงเย็นว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับสำหรับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ